สวัสดีครับ มาวาดการ์ตูนล้อเล่นกันเถอะนะครับ EP นี้เป็น EP ที่ 3 นะครับ เรามาดูขั้นตอนการทำงานของผมนะครับ ในการวาดการ์ตูนล้อ2 EP ที่ผ่านมาไม่ได้บันทึกเสียงนะครับ วันนี้เราจะมาลองบันทึกเสียง เพื่อให้คุณได้ดูกันนะครับ ว่าขั้นตอนการทำงานเป็นไง เริ่มต้นก็คือร่างโครงสร้างไว้ก่อนครับ วันนี้เราจะมาวาดพี่หนุ่มกรรชัยนะครับ แล้วก็ร่างโครงสร้างไว้ก่อน ด้วยดินสอเบาๆนะครับ ด้วยน้ำหนักมือเบาๆหน่อย นะครับค่อยๆร่าง จับจุดเด่น ของพี่หนุ่มนะครับ แต่ละคนก็จะมีจุดเด่นเป็นของตัวเองนะครับ ในใบหน้าหรือเอกลักษณ์อะไรพวกนี้ครับ พี่หนุ่มเป็นคนหล่ออาจจะจับจุดได้ยากนิดนึงนะครับ จะเหมือนไม่เหมือนผมยังไม่ทราบนะครับนี่ก็คือดูไปด้วยกันนะครับ คงไม่เหมือนนะครับ เพราะว่าเราวาดการ์ตูนล้อเราจับ บุคลิก action ของพี่หนุ่มเอานะครับ ว่า บางทีมันก็ประกอบกัน ให้ดูเหมือนก็คงลำบากนิดนึงครับ เราก็ร่างด้วยดินสอเบาๆก่อนนะครับ ร่างเป็นโครงสร้างโครง รูปหน้าของพี่หนุ่มนะครับเบาๆก่อน การที่ร่างดินสอเบาๆนี้ก็คือ ถ้าเกิดผิดพลาดอะไรมาขึ้นมาอย่างเงี้ยเราก็สามารถแก้ไขลบแก้ไขได้ง่ายครับ ถ้าเราลงน้ำหนักมือหนักเกินไปบางที มันอาจจะทำให้กระดาษเราช้ำการลงสี ก็จะทำให้ มันช้ำมันเน่าได้นะครับ จริงๆผมก็ไม่ได้ เก่งอะไรมากมายนะครับ เพียงแต่ว่าให้ดูเป็นแนวทางครับ แนวทางสำหรับคนที่ฝึกวาดนะครับ ฝึกวาดการ์ตูนล้อ นะฮะเราก็เริ่ม ร่างโครงหน้าแล้วก็ ลำตัวมาก็ action ของพี่หนุ่มก็ประมาณ action อุ้ยนะครับ ประมาณนี้ แล้วทีนี้เราก็เริ่มมาลงรายละเอียด โครงสร้างนะครับ โครงร่างอะไรพวกนี้ฮะเพิ่มน้ำหนักเส้นเข้าไปนะครับ ให้มัน ชัดเจนขึ้นมาหน่อย ดินสอที่ผมใช้ก็ 2B นะครับ เราก็เริ่ม ใส่รายละเอียดใส่ความเข้มของดินสอเข้าไปนิดนึงครับเวลาลงสีเราจะได้มองเห็นได้ชัดขึ้นนะครับ ดูตามภาพเลยครับ ก็เริ่มร่างที่ตาที่คิ้วอะไรให้มันชัดเจน เพิ่มน้ำหนักเข้าไปนะครับ ผมก็ร่างโครงสร้างไว้แล้ว ไล่ๆลงมา ประมาณนี้ครับพี่หนุ่ม วาดคนหล่อในวาดยากนะครับ พอจะมีเขาบ้างไหม นี่ครับ ร่างค่อยๆเก็บ ค่อยๆ เกลี่ยไปเรื่อยๆลายเส้นนะครับ drawing ดินสอแล้วก็ลองแลเงา ให้มีมิติขึ้นนิดนึงครับเพื่อดูว่า มีความคล้ายตรงไหนมั่ง คือการร่างเส้น โดยไม่แลเงาบางทีมันอาจจะมองไม่ออกเท่าไหร่ครับแล้วก็ใส่แสงเงานิดๆเข้าไป จากดินสอเรานี่แหละฮะ ลองดูนะครับ ผมก็ค่อยเก็บไป ดูไปพร้อมๆกันครับ คล้ายไหมครับ อันนี้คือที่จริงแล้วผมร่างช้ากว่านี้เยอะนะครับอันนี้คือ ผมมาเร่งภาพเร่งสปีดภาพให้มันเร็วขึ้นมานิดนึง เราก็ไม่ค่อยแม่น นะครับ ใจรัก ในงานวาดในการเขียน ชอบในงานศิลปะครับก็ ฝึกเอานะครับ โอเคครับ ก็คือพี่หนุ่มกรรชัยในเวอร์ชันการ์ตูนล้อนะครับ เราก็ไม่เหมือนซะทีเดียว นี่ครับแล้วก็เราก็เริ่มลงเส้นให้มันชัดเจนขึ้นมาหน่อย อันนี้เป็นกระดาษ100 ปอนด์นะครับ คุณภาพกระดาษก็จะประมาณหนึ่ง อาจจะไม่ได้ดี มากเท่ากับ300 แกรมอะไรพวกนี้ เป็นการทดลองงาน นะครับว่า อันนี้สำหรับ วาดสำหรับการลงสีน้ำนะครับ น่าจะเสร็จแล้วนะ ล่างเสร็จแล้ว ขั้นตอนต่อไปก็คือ นะครับ การลงสีครับผมก็จะปาดน้ำเบาๆก่อน ใช้พู่กันจุ่มน้ำแล้วก็ปาดเบาๆก่อน ตรงส่วนใดส่วนหนึ่งของ ใบหน้านี่แหละครับส่วนที่เป็นแสงนะครับ แล้วก็จะใช้สีอ่อนๆระบายลงไปครับให้สีวิ่ง จริงกระดาษก็สีไม่ค่อยวิ่งเท่าไหร่ครับ ต้องเร็วนิดนึง ถ้าแห้งมาเนี่ยมันอาจจะแก้ไขลำบากครับ นอกจากจะเราก็ใช้วิธี ใช้สีเข้มทับไปตามแสงเงาของภาพนะครับตามเงาของภาพ นี่ครับ แล้วก็ เริ่มใช้สีอ่อนๆก่อนนะครับปาดเข้าไป ปาดเข้าไป แล้วก็ เราก็จะค่อยๆ เพิ่มสีเข้มขึ้นมาตามเงารูปหน้า ของ พี่หนุ่มนะครับของ ตัวละครนะ เขาเรียกว่าตัวละครแล้วครับตัวละครที่เราจะวาดนะ เนี่ยฮะแล้วก็เพิ่มน้ำหนักสีเข้าไปให้เข้ม ในส่วนที่เป็นเงานะครับ ส่วนคางน่ะคางเหนือริมฝีปากนี่มันผู้ชายเราก็จะมีลายหนวดนิดๆครับมันจะเป็นครึ้มๆหน่อย เราก็ผสมสีฟ้าก็ได้สีน้ำเงินก็ได้สีเขียวก็ได้นิดๆนะครับ ผสมเข้าไปนิดๆนึง ให้มันดูแบบมีความครึ้มของเงานิดนึง ของเครานิดนึงนะครับ อีกอย่างหนึ่งมันทำให้ ภาพเราไม่แข็งด้วย มันมีความนุ่ม ขึ้นมา เราค่อยๆเก็บรายละเอียดเข้าไป สีบางๆก่อนครับสีบางๆเบาๆก่อนช่วงนี้ อย่าเพิ่งใช้สีหนักฮะ ถ้าใช้สีหนักไปปุ๊บเนี่ยบางทีแก้ไขลำบากนะครับ ตามสไตล์ผมนะครับหรือถ้าบางท่านก็อาจจะมีวิธีของ แต่ละคนไปนะครับอันนี้คือ ในรูปแบบของผมนะครับผมจะทำงานประมาณนี้ ใครมีเทคนิค อะไรดีๆก็มาแนะนำกันได้นะครับในการวาดในการเขียนผมเองก็ไม่ได้เก่งอะไร ผมก็ต้องศึกษาดูเหมือนกันครับดูงานคนอื่นเหมือนกัน เพื่อพัฒนาตัวเองนะครับ นี่ครับ ก็เริ่ม ใส่แสงเงาไปแล้ว ตรงไหนหนักเราก็เพิ่ม สีเข้าไปเงาหนักๆค่อยๆเพิ่ม ไปครับ ดูตามภาพไปเลยนะครับ อันนี้กระดาษเป็นไซส์ A4 นะครับ เริ่มจากเล็กๆก่อน ก็ริมฝีปากก็จะใช้สีออกแดงนิดๆนะครับ นิดนึง มันจะไม่ เหมือนสีเนื้อทั่วไป ครับ เริ่ม ใส่เงาเข้าไปนิดนึง แล้วก็ลงด้วยสีดำดำแบบ ใส่น้ำเข้าเยอะๆหน่อยครับตรงคิ้วฮะเราจะไม่ลงสีดำปืดทีเดียวนะครับเดี๋ยวมันแก้ไขลำบาก ใช้สี บางๆก่อนนะแล้วก็มาเล่นที่ในตานะครับข้างในตาเราฮะมันจะมีเงา กระทบลงมาจากเปลือกตา ค่อยๆเก็บไปครับ ใจเย็นๆ เก็บรายละเอียดนิดๆตรงริมฝีปาก เรามองดูภาพแล้วก็ พอจะเติมตรงไหนได้ตามภาพเราก็เติมไปครับ เป็นขอบตาแล้วครับเริ่มจะมีขอบตาแล้ว ใส่เข้าไป สีดำ อาจจะยังไม่ใส่ดำเต็มที่ครับ ลองดูเป็นไกด์ก่อนครับ บางๆก่อน ผมกังวลว่าถ้าเกิด ใส่สีหนักไปแล้วมันจะแก้ไขลำบาก ใส่เงาไปให้มีมิติให้มีความลึกของภาพ เก็บรายละเอียดจมูกนิดหน่อย พยายามมองให้เหมือนพี่หนุ่มนะครับ อาจจะไม่เหมือนก็ดู action ดู อิริยาบถของการ์ตูนไปนะครับ ทีนี้ก็เพิ่มความเข้มของคิ้วเข้าไปครับใส่สีดำเข้าไปนิด นึง เก็บไปเรื่อยๆครับเพราะว่าการ์ตูนมันก็ สำคัญอยู่ที่หน้าครับ การ์ตูนล้อ อารมณ์ feeling จะอยู่ที่หน้านี่แหละ การ์ตูนล้อนี้ก็จะมีความเวอร์ขึ้นมานะครับมันจะไม่เหมือน สำหรับผมนะครับ นึกถึง การ์ตูนล้อ ยุคก่อนๆนะครับ ยุค 90 ยุคพวกนี้ก็นึกถึงนิตยสารปลื้มนะครับ พวกนั้นนะ เขาจะเขียนแบบ ดาราเขียนพวก คนดังพวกนี้จะเขียนออกแนวแบบเว่อร์ๆหน่อยครับจะไม่เหมือน ไม่ใช่การ์ตูน น่ารักนะครับเป็นการ์ตูนล้อเลียน ครับผมก็เริ่มใส่เงาใต้ คางไปแล้วทีนี้ก็มาเก็บราย ละเอียดที่หูนะใบหู เราค่อยเก็บไปครับ เราดูตรงไหนแล้วมันน่าจะเพิ่มได้เราก็เพิ่มเข้าไปนะครับ ค่อยๆทำไป ตาหน่อย ใส่ เงาเข้าไปหน่อย ให้มัน ดูมีส่วนคล้ายหน่อยครับ เก็บรายละเอียดไปเรื่อยๆนะครับ ให้จนกว่าที่เราคิดว่า น่าจะ พอใจแล้วค่อยไปทำส่วนอื่นนะครับ ตรงหน้านี่สำคัญที่สุด เราใส่เข้าไป เพิ่มความเข้มเข้าไปตามเงา ปึ๊บเนี่ยมือละ เราใส่เข้าไป ใส่น้ำหนักเงาเข้าไปนะครับ ใส่เข้าไป น่าจะพอละสีเนื้อน่าจะพอแล้ว หลังจากนั้นเราก็มาเริ่มตรงจุดอื่นบ้าง ผมก่อนเลยครับ ลงสีผม ใช้สี บางๆนะครับสีดำผสมน้ำเยอะๆหน่อย ผสมน้ำนะครับเยอะๆสีก็จะ น้อยกว่าน้ำหน่อยเพราะว่าเราค่อยๆทำไปถ้าลงปืดทีเดียวเดี๋ยวเกิดมันแก้ไขเกิดผิดพลาดมาแก้ไขลำบากครับ ก็ลงบางๆไป ใส่ เงาเข้าไปนิดนึง ในส่วนที่มันเป็นเงา แล้วทีนี้ก็มาเริ่มที่เสื้อต่อเลยครับ เริ่มจากเสื้อ ข้างในก่อนครับตัวในก่อนเพราะว่ามันจะเป็นตัวอ่อนนะครับ ตามรูป จะเป็นเสื้อสีขาวครับตามรูป สีผมเริ่มแห้งแล้วก็มาซ้ำต่อครับเอาใช้สีดำมา ซ้ำมาเก็บรายละเอียดเพิ่มให้มันมีน้ำหนักขึ้นมาจากนั้นเรามา ลงสีเสื้อนะครับเสื้อด้านนอก ใช้น้ำ ปาด ก่อนนะครับ ให้สีวิ่งตามน้ำ ก็ลงเบาๆก่อน ครับ ก็วาดไปตามเส้นขอบของรูปร่างของเรานั่นแหละครับ ตรงไหนเราคิดว่าส่วนที่จะเป็นเงาแล้วก็เพิ่มสีดำเข้าไปนะครับ เพิ่มสีเข้มเข้าไปนะครับ ปึ๊บนี่นะครับ เพิ่มเข้าไปเพิ่มเข้าไป นี่ครับก็ในส่วนไหนที่เป็นแสงผมก็จะใช้วิธีใช้น้ำลูบก่อนครับ ลูบก่อนแล้วก็ ใช้สีปาด สีก็จะวิ่งเข้าหาน้ำนะครับ ตรงนั้นก็จะ ตรงน้ำก็จะสีมันก็จะบางลงมาก็จะเหมือนแสงเข้ามาครับ บางทีก็เมฆขึ้นมาบ้างนะครับ เพราะว่าเราดูจากรูปจริงเนี่ยบางทีมันไม่เหมือนรูปจริงหรอกครับเราก็ ด้วยความเป็นการ์ตูนนะฮะเราต้องดัดแปลงเอาครับ นี่ครับ แล้วก็เพิ่มน้ำหนักขึ้นมาหน่อย ตรงขอบ ตรงเงา ขั้นตอนก็คือช่วงนี้ก็คือการลงสีของเสื้อนะครับ สีดำ ถ้าเป็นสีน้ำนี่มันก็จะมีความเป็นคราบเป็นอะไรอยู่นะครับเพราะว่ามัน ไม่เนียนเหมือน สีสมัยก่อนเขาเรียกสีอะไรนะเมื่อก่อน ที่เขาชอบเล่น เขียนการ์ตูน ปกการ์ตูนเล่มละบาทนะ อ๋อสีสแตมครับ สีสแตมนี่ผมก็ไม่เคยใช้นะ แต่ถามว่าไม่เคยก็ไม่เชิงอะใช้จริงจังอะใช้เล่นๆนะครับพวกนี้ ผมรู้สึกว่ามันยังผมยังเล่นไม่ค่อยเป็นเท่าไหร่สีสแตม แต่สีหมึกก็เคยใช้อยู่สีหมึกก็จะเนียนเหมือนกันครับแต่กระดาษก็จะต้องเนียนกว่านี้หน่อย ผมก็เริ่มเก็บรายละเอียดแล้วครับเก็บรายละเอียด ตา ปาก เก็บไปเรื่อยๆครับ นะครับ เพิ่มตรงไหนเพิ่มได้เพิ่มดูรูปประกอบครับ หลังจากนั้นก็ ถ้ารูปยังไม่เด่นไม่ชัดขึ้นมาเราก็ใช้วิธี ใช้เส้นช่วยครับตัดเส้นสีดำช่วยขึ้นมาเพื่อ ให้รูป เด่นขึ้นมาชัดขึ้นมานะครับมีความคมชัดขึ้นมา มีมิติขึ้นมา แต่คนที่เขาเก่งๆจริงๆเขา อาจจะไม่ใช้เส้นก็ได้ เขาจะใช้สีช่วยนะครับ อันนี้ก็คือเป็นแนวทางของผมผมก็จะใช้เส้นจาก สีน้ำนี่แหละครับ บางคนเขาก็จะใช้สี ใช้หมึกสีไดอิงตัดนะครับ ตัดเส้น แต่นี้เราใช้สีน้ำเรานี่ตัด มันจะได้ไม่โดดเยอะนะครับ ถ้าใช้ หมึกตัดเนี่ยมันอาจจะเข้มเกินไป ดูแล้วมันอาจจะแข็งเกินไป ผมต้องการงานที่ไม่ต้องการแข็งมากนะครับเอาพอประมาณ ให้ดูมีมิติบ้างเล็กน้อยนะครับ งานไม่โดดเกินไป ครับตัดเส้นขึ้นมาช่วย ให้ดูมีความ ชัดขึ้นมาหน่อย นะครับ น่าจะใกล้เสร็จแล้วแหละ นะครับ แต่งนิดแต่งหน่อย ครับ เสร็จแล้วครับ กับลายเซ็นตัวเองหน่อยครับ ให้รู้ว่าเป็นงานของเรา นะครับ เป็นอันว่า เสร็จเรียบร้อยครับ มีเขาไหมครับ เดี๋ยวให้ดูภาพนิ่งนะครับ มีเขาไหมมีเขาพี่หนุ่มไหม มีเขาไหมมี นี่นะครับ ปั๊ม อาจจะไม่เหมือนนะครับการ์ตูนรอนะครับ ขอบคุณนะครับสำหรับ คนที่เข้ามาชมนะครับคอมเมนต์มาได้นะครับมีอะไรแบ่งปันก็บอกมาได้ครับขอบคุณครับ แล้วพบกันใหม่ครับ